อะไร ฉันบอกเธอตอนไหนฉันบอกไม่มาเมื่อวานแต่ฉันมาวันนี้
เอาเลย
อ้าวคุณโดนเสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จแล้วรอสลานี่แหละอ่ะ
อ้าวเหรอ
เออ
ทำไมต้องรอเจ๊ โอ้ยดีใจดีใจมากๆเลยวันนี้ทุกคนปลื้มปริ่มมากที่ได้มา
เฮ้ยเจ็บ
ภาคสนามแบบ Full เอช ดี ไม่หรอกวันนี้พี่จะมาอวยพรจริงๆตั้งใจตั้งใจมาจริงๆก็เลยแบบว่าวันนี้พวกเธอต้องสู้เต็มที่จริงๆดูหมูเฮงแล้ว วันนี้เราใส่เสื้อสีอะไร เหมือนรู้เลยอ่ะ
ทุเรศ
ไอ้พี่เชื่อว่าวันนี้พวกเธอทำได้มันยากแหละแปดทีมที่เข้ามาโอ้โหแบบทุกทีมมันมันยากจริงๆแต่พี่เชื่อว่าทุกคน ทำได้แน่นอน เดี๋ยวเดี๋ยวให้ น้ำตาเปียกมาก ชมพู่ชมพู่มานี่หน่อยเร็ว เอ้ยทำไมทุกคนจะต้องร้องไห้ยังไม่ได้แชมป์เลยทุกคน ยังไม่ได้แชมป์เลย เอ้ยวันนี้พี่ตั้งใจจริงพี่ไม่ได้หอบความหวังใครมาเลยแต่พี่เอากำลังใจมาให้ทุกคนเลยจริงๆจริงๆเนาะใช่ไหมพี่เอาความหวัง เอาแต่พี่เอาความหวังของพี่มาให้คนเดียวเอาไม่ใช่เอากำลังใจมาให้จากเจ็ดสิบล้านดวงนะคะทุกคนเขาส่งกำลังใจมาให้พวกเราวันนี้จริงๆ แต่เราทำไมแต่เราไม่สามารถนะฝากความหวังไว้ที่ใครคนใดคนหนึ่งได้แต่ว่าเราสามารถทำใจทุกดวงทุกคนที่อยู่ในห้องนี้นะรวมเป็นหนึ่งให้ได้วันนี้ พี่เชื่อว่าพวกเราทำได้จริงๆโอเคสู้ไหมเธอวันนี้สู้ไหม โอ้
พี่นุชให้รางวัลอะไรพี่นุชให้รางวัลอะไรอ่ะ
แล้วทำไมทุกคนน้ำตาปริ่มหมดเลยอ่ะ
พี่นุชให้รางวัลอะไร
ถ้าวันนี้ชนะนะเดี๋ยวพี่มีรางวัลให้ พิเศษเลยพี่หอบมาเต็มกระเป๋ามาก ไม่บอกหรอกว่าเอ้ยไม่ใช่ยาดม เอานะทุกคนวันนี้ออกไปโชว์ให้เต็มที่เลยพี่บอกไว้เลยว่า วอลเลย์บอลน่ะเล่นธรรมดาใครๆก็เล่นได้นะแต่จะเล่นในแบบทีมเราอ่ะไม่มีใครทำได้นะเพราะฉะนั้นวันนี้พวกเธอออกไปโชว์ให้เต็มที่ไปให้คนทั้งโลกดูเลยว่าเล่นอย่างเราไม่มีใครทำได้และเราจะทำได้วันนี้แหละสู้นะทุกคนลุย
อ่าขอบคุณพี่นุชนะครับที่อุตส่าห์นะรับปากไว้ว่า ถ้าเราเข้ารอบ final พี่นุชจะมาเชียร์ที่สนาม นะครับพี่นุชก็มาจริงๆนะครับที่จริงมาจริงๆอาจารย์ก็ไม่คิดว่ามันจะมานะ จริงๆ เพราะว่ามันมาจนได้นะครับก็โอเคนะครับมาเป็นกำลังใจให้พวกเรานะในวันนี้นะก็เรามีกำลังใจอีกหนึ่งดวงที่เพิ่มเข้ามานะครับก็ฝากพวกเราด้วยว่านะ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่พวกเรานะครับ เล่นอย่างมีความสุข สนุกกับมัน กองเชียร์หมายถึงมันเชียร์เรา ถูกไหมครับนี่คือสิ่งที่เราทำได้นะในตอนนี้จากนั้นครับเชิญครับ
นะ ที่เราเคยบอกว่า แบบนี้มันเป็นโบนัส เวลาเราได้โบนัสมันคืออะไร เราต้องความสุข เราต้องใช้ความสุขโบนัสที่เราได้มามันไม่เป็นตัวเงินมันเป็นตัวมันเป็นตัวประสบการณ์ที่เราได้มาจากแมตช์ต่างๆนะถูกไหมเราได้โบนัสมาได้มาแข่งในรอบแปดทีมสุดท้ายเพราะนั้น เวลาคนได้โบนัสแม่งไม่เก็บไว้หรอก ไอเนี่ยแม่งมาใช้ในวันเนี้ยใช้เที่ยวเพื่อความสุขเท่านั้นเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ว่าจะอะไรอย่าไป อย่าไปซีเรียสกับมันเพราะว่าเรากำลังมาดื่มด่ำกับโบนัสที่เราได้
อืม
ใช่ไหมเราบอกแล้วไงว่าเราไม่ต้องไปไปคำนึงถึงผลที่ปลายทางความสุขที่ปลายทางเนี่ยเราเก็บไปได้เรื่อยๆ
เอาระหว่างทางนี
เนี่ยเราเก็บไปได้เรื่อยๆ
่
นะสุดท้ายเราก็จะไปพี่นุชก็จะต้องเสียอะไรให้เราสักอย่างหนึ่งแน่นอน นะโอเคนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ วันนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นนะครับไม่ต้องซีเรียสมีเท่าไหร่ก็ใช้ไปให้หมดเพราะอันนี้มันบอกแล้วว่าเป็น checkpoint แรกของเราแต่เราฝึกไปอยู่ที่นั่ง วี ไอ พี ไง เราได้เชิญมาที่นั่ง วี ไอ พี เรายังมีเป้าหมายต่อไปนะครับโอเคโชคดี
จะโดนหน้าแล้วก็โดนหน้าคนนี้พี่เหรอ
เนี่ยเนี่ยใส่เสื้อขาว ใส่เสื้อขาวมาพร้อมมากเลยนะ
เจ๊ เห็นไหมพลังใจว่า อะไรนะวะ
เขาพูดจริงทำจริง
พี่บิม
อะไรนะ
เจ๊ จุดประสงค์ในชีวิตไม่เคยเปลี่ยนอุ้ยแต่ว่า จีนอันนี้มันมากเลยอ่ะอิตาลีอ่ะ
เซตแรก เซตแรกจีนนำมาตั้งแต่สิบเจ็ดสิบสองแล้วก็โดน
ข้าวหน่อยได้ไหมคะข้าวใครอ่ะ
อุ้ยข้าวเราเองเขาพูดจริงทำจริงบีบอกบีบอกว่าเจ๊มาเชียร์นะคะ final โอ้โห
อ่ะ คนจะเข้า final four
เฮ้ย final eight final eight เฮ้ย final four
วันนี้ค่ะรอเชียร์นะคะเดี๋ยวเราจะพากหน้ากล้องนะคะวันนี้ ผู้ด่วนมากอดที โอ้ยน้ำตาจะไหลแล้วผู้ด่วนโอ้
ย
วันนี้ชนะแน่ผู้ด่วน
ได้เลย
สู้ค่ะผู้ด่วน
ดีแล้วขอบใจมากให้กำลังใจน้อง
โอ้ไม่เป็นไรอยากมา
สุดยอดเลยอ่ะโอเคแล้วโอเคแล้วอย่างนี้น้องแม่งก็โอ้โหชื่นใจแล้วจริงๆ
อยากมาป้าโอ้ย ปลื้มปริ่มตั้งแต่สัปดาห์แรกแบบประทับใจน้องอ่ะจริงๆแล้วโอ้คิดว่าเลยถ้ามันเราเข้ารอบ final มันจะมาให้ได้ จริงๆก็ตั้งใจแล้วแหละคือเห็นน้องเล่นตั้งแต่สัปดาห์แรกเพราะว่า
จริงสุดยอดเลยขอจับมือหน่อย
ดูแข่งแล้วแบบว่าเฮ้ยแม่งเจ๋งว่ะคือเล่นแล้วแบบ
อืมอืม
เฮ้ยพวกนี้มันเก่งมากเลยแล้วแบบนึกจะว่าเดี๋ยวฉันจะไปเชียร์แต่แรกก็จะไปแบบสนามที่ที่ฟิลิปปินส์แต่ว่าฟิลิปปินส์น่ะมันติดภาคไง
อ่า อ่าอ่า
เลยไปไม่ได้วันนั้นน่ะก็เลยอ๋อแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวแข่งที่สามพอแข่งสนามที่สามหนูก็คิดแล้วแหละคำนวณคำนวณแทนคนอื่นเลยไม่รู้เลยคำนวณก่อนโอ้ฉันว่าคะแนนเราเหลือเฟือฉันดูจากโหงวเฮ้งแล้วมันต้องเข้ารอบ
อ๋อ
final แน่เลย
อ๋อ
ก็เลยแบบอุ้ยรอวันสุดท้ายพอมันคะแนนไปปุ๊บ กดตั๋วเลยจ้าไปปุ๊บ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 โทรหาทางนี้เลยจ้ะว่าขอที่อ่าจองที่พักกับตั๋วไว้เลยนะเพราะว่าดูแล้วมันน่าจะโซดาหรือเปล่า
เอ้ ย เออ เออ
โอ้โหเป็นไง วี ไอ พี เลยค่ะซื้อตั๋วปุ๊บปุ๊บเดินขึ้นมาเลยค่ะแบกกระเป๋า
สวย
ตั้งใจมากหอบกำลังใจจากเจ็ดสิบล้านดวงมาให้น้องๆทุกคน
ๆอยู่จนถึงรอบชิงปะเนี่ย
รอบชิงค่ะซื้อซื้อตั๋วมาถึงรอบชิงค่ะไม่มีกลับก่อนนะคะบอกเลย
โอเค โอเค
นี่จะเป็นครั้งแรกที่ไทยได้เข้ารอบสี่ทีมนะคะใช่ไหมคุณ
สุดยอด เออ
อื
ด่วน
สุดยอด
ม
แต่ว่าความหวังของทุกคนนะคะเอาไว้ที่ห้องนี้นะคะเดี๋ยวน้องๆหนักฝากไว้ก่อนที่ห้องนี้นะในสนามเราไม่เอาอะไรไปโรยให้น้องเล่นเต็มที่บนแบบไม่ต้องกดดัน
อืม
ทุกคนนะคะฝากเชียร์ด้วยนะคะวันนี้
โอเค
สุดยอด